สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับ alina อีกแล้วนะคะวันนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไม alina มาตรงขี้นกเยอะๆกับแบบนี้ทำไมอันนี้นะคะคือบ้านของ alina และเรานะคะ เราจะไม่ได้รีวิวอะไรนะคะเราจะมาเล่าเรื่องของนกกระเหว่าที่อยู่ตรงหน้าเราให้ดูค่ะ นกกระเหว่าหน้าตาโหดโหด นั่นเลยนะคะนู่นเลยที่ร้องกวากกวาก หลังนั้นตรงนะคะเป็นรังของนกเอี้ยง โคงนะคะซึ่งพอนกเอี้ยงโคงได้ออกไข่นะคะพอเขาออกไข่ นกกระเหว่านั้นก็มาแอบ แบบขยะของลูกจนตาย ทุกคนรู้ไหม ว่า นกเอี้ยงโคงนะคะที่ให้อาหารนกกระเหว่าไปทุกๆวันนะคะ เขายังไม่รู้เลยว่าคือตัวอะไรคือนกอะไรและทุกคนสงสัยไหมว่าและทีนี้นกเอี้ยงโคงจะรู้ไหมว่ามันคือนกกระเหว่าสุดน่ากลัวเอ้ยมันกำลังมองไปที่อารีนานะคะ นกกระเหว่านะคะตามความ คือมันน่ากลัวและอันนั้นและมีตัวใหญ่พอ เป็นนกชนิดหนึ่งที่น่ากลัวและตัวใหญ่นะคะ นี่ทุกคนมาดูนกกระเหว่าสิน่ากลัวแล้วตัวใหญ่จริงๆalina ไม่ได้โม้นะ เลยพอพ่อแม่เขานะคะก็ให้อาหารนกกระเหว่าเสร็จ เขาก็ไปหาอาหารใหม่พอหาอาหารใหม่ใช่ไหมคะ เลย เขาทุกคนรู้ไหม ว่า นกเอี้ยงโคงนะคะที่ให้อาหารนกกระเหว่าไปทุกๆวันนะคะ เขายังไม่รู้เลยว่าคือตัวอะไรคือนกอะไรและทุกคนสงสัยไหมว่าและทีนี้นกเอี้ยงโคงจะรู้ไหมว่ามันคือนกกระเหว่าสุดน่ากลัวเอ้ยมันกำลังมองไปที่alina นะคะ นี่ทุกคนมาดูนกกระเหว่าสิน่ากลัวแล้วตัวใหญ่จริงๆalina ไม่ได้โม้นะ คือทุกคนอันนี้alina แบบรู้ได้เลยว่า คือสายตาalina นะคะเห็นไปที่นกกระเหว่า อารีนาเห็นแม่มันนะคะอุ้ยตัวเล็ก ตัวเล็กจิ้วเดียวอะค่ะ ซึ่งตอนที่ อารีนาพอเห็นได้นะคะตอนที่นกกระเหว่านั้นเฮ้ยไม่ใช่นกกระเหว่านกเอี้ยงโครงนั้น มาป้อนอาหารให้เนี่ย อารีนารู้เลยค่ะว่า นกกระเหว่านั้นเฮ้ยมันร้องมาที่อารีนานกกระเหว่านั้นสามารถกินแม่ของมันได้เลยค่ะคนละไซส์เลยเพราะว่า ทุกคนนะคะลองเอานกกระเหว่ากับนกพิราบไปเทียบกันดูสิ นกเอี้ยงไปเทียบกันดูสิ นกเอี้ยงนะคะจะมีขนาดที่เล็กกว่าและนกกระเหว่าจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะคะอันนี้คือนกกระเหว่าอันนี้คือนกเอี้ยงอย่างเงี้ยแล้วมันจะให้นกกระเหว่าอะแบบนกกระเหว่าตัวใหญ่เกินนกเอี้ยงตัวเล็ก ทำไม นกโคนกอะไรนะนกเอี้ยงโคงเนี่ยรู้ว่าคนเนี้ยเป็นลูกเขาแต่ไม่รู้ว่านกอะไรถ้าเขาเราต้องรู้ใช่ไหมคะว่า เราเขาไม่รู้นะคะว่า เขานะคะเป็นมีลูกเป็นแบบแอบไข่และเขี่ยนะคะ สองรอบสามรอบพอมันได้กลิ่นใช่ไหมคะ คือ alina นะคะแป๊บนึง พอ alina นะคะก็ ทุกคนเห็นแม่มันไหมแม่มันนะคะปีกหาย ปีกคือปีกมันจะเป็นแบบปีกแบบปื๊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 บอย่างนี้ใช่ไหมคะสังเกตทุกนกสีมันจะมีปีก และ alina เห็นเลยรู้ไหมคะ ตอนที่ นก เอี้ยงโครงนะคะหันหลัง นกกระเหว่ากินหางนกเอี้ยงโครงเลยค่ะปึ๊บ นกเอี้ยงโครงก็ร้องเลยอ้าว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 แล้วก็รีบบินหนีลูกตัวเองไปเลยค่ะและทุกคนมาดูกัน ว่า เหตุการณ์ต่อไปเนี่ยในนกกระเหว่าและนกเอี้ยงโครงจะเป็นยังไงเดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์อะไรดีๆนะคะจะมาเล่าต่อนะบ๊ายบาย